สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่มีเรื่องเล่าสยองขวัญมาแชร์ให้ฟังกัน เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ตอนเรียนชั้นมัธยมปลาย เรื่องมันเกิดขึ้น ตอนที่พี่ไปเข้าค่ายกิจกรรมที่จังหวัดเพชรบุรีกับเพื่อนๆในชมรม พวกเราไปกันประมาณ สี่สิบกว่าคน นั่งรถทัวร์ไปด้วยกันคันเดียว ระหว่างทางก็มีการเล่าเรื่องผีสางให้กันฟัง จนมีคนเสนอไอเดียว่า เฮ้ย พวกเรามาลองเล่นผีถ้วยแก้วกันไหม โรงแรมที่พวกเราพักเป็นตึกเก่าๆ แต่สูงใหญ่มาก หลังจากทำกิจกรรมเสร็จคืนนั้นพี่กับต่าย และน้องๆอีกสามคนก็แอบมารวมตัวกัน เราเตรียมอุปกรณ์กันอย่างลับๆ ทั้งกระดาษ แก้วน้ำของโรงแรม และธูปที่แอบหยิบมาจากล็อบบี้ เราจัดวางทุกอย่างตามที่เคยอ่านมา นั่งล้อมวงกัน จับมือกันแน่น แล้วเริ่มท่องคาถาเรียกวิญญาณ บรรยากาศมันช่างน่ากลัวมากเลยนะคะ พี่เลยคิดจะแกล้งเพื่อนๆ เลยแอบดันแก้วไปที่ตัวยอผู้หญิง ตอนที่ถามว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ทุกคนกรี๊ดกันลั่น ถามกันใหญ่เลยว่าใครเป็นคนดันแก้ว แต่พี่ก็ไม่ยอมรับ ต่ายถามต่อไปว่า ตายยังไง พี่ก็แกล้งดันแก้วไปที่คำว่า กระโดดตึก ทันใดนั้น ทุกคนก็ชักมือออกจากแก้วด้วยความกลัว อย่ารีบแยกย้ายกันกลับห้องทันที คืนนั้นพี่กับต่ายนอนในห้องเดียวกัน หลังจากปิดไฟให้ต่ายนอน พี่ก็เข้าไปอาบน้ำ พอออกมาก็นั่งหน้ากระจก เพื่อทาครีมบำรุงตามปกติ แต่ภาพที่เห็นในกระจกทำเอาพี่กรีดร้องสุดเสียง มันคือผู้หญิงที่มีคอหักพับลงมาที่ไหล่ ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด พอรุ่งเช้าพี่รีบไปเล่าเรื่องให้พนักงานโรงแรมฟัง พวกเขาจึงได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อน เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดตึกลงมาฆ่าตัวตายที่นี่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเล่นผีถ้วยแก้วไม่ใช่เรื่องสนุก มันอาจเป็นการรบกวนดวงวิญญาณ และนำมาซึ่งอันตรายที่เราคาดไม่ถึง ถ้าใครมีความทุกข์หรือกำลังเผชิญกับปัญหา อย่าลืมว่ายังมีคนที่พร้อมจะรับฟัง และช่วยเหลือคุณเสมอนะคะ ถ้าชอบเรื่องเล่าของพี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ